คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าในปัจจุบันสาเหตุที่คนทั่วทั้งโลกนั้นเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งรวมถึงในประเทศไทยของเราด้วยนั้นเกิดจากสาเหตุอะไรเกิดจากการป่วยเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดครับที่น่ากลัวไปมากกว่านั้นครับในทุกชั่วโมงจะมีผู้ที่ป่วยเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดนั้นเสียชีวิตมากถึงชั่วโมงละสองคนทีเดียวครับและสาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้คนเรานั้นป่วยเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดก็คือการมีไขมันในเลือดสูงนั่นเองครับซึ่งในที่สุดนะครับก็มีรายงานเข้ามานะครับว่าคนกว่าครึ่งโลกครับมีภาวะไขมันในเลือดสูงโดยที่พวกเขาเหล่านั้นไม่ทันได้รู้ตัวเองครับไม่ว่าจะเกิดจากการที่รับประทานอาหารโดยที่ไม่ทันระมัดระวังนะครับการที่ไม่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอหรือแม้กระทั่งภาวะความเครียดไม่ว่าจะเกิดจากสังคมสิ่งแวดล้อมที่เข้ามารุมเร้าพวกเขาเหล่านั้นนี่แหละครับคือทั้งหมดที่ทำให้คนเหล่านี้เกิดภาวะไขมันในเลือดสูงโดยที่ไม่ทันรู้ตัวครับและไม่เพียงโรคหัวใจเท่านั้นนะครับแต่ไขมันในเลือดสูงก็ยังเป็นปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นโรคความดันสูงโรคเบาหวานภาวะสมองขาดเลือดอัลไซเมอร์เส้นเลือดตีบแตกตันอัมพฤกษ์อัมพาตหรือที่อันตรายกว่านั้นก็คือนี่เลยครับสาเหตุของการเสียชีวิตอย่างไม่ทันตั้งตัว เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้เราลองมาเช็คกันดูครับว่าคุณเองนั้นกำลังมีภาวะเสี่ยงกับการมีไขมันในเลือดสูงอยู่หรือไม่ครับเหนื่อยง่ายหายใจหอบเหนื่อยเวียนศีรษะหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมบ่อยๆปวดศีรษะเป็นประจำเมื่อขยับตัวหรือเปลี่ยนท่าใจสั่นใจเต้นเร็วชาตามปลายมือปลายเท้าบ่อยๆแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกคล้ายมีอะไรมากดทับหากมีอาการเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณเตือนว่าคุณกำลังมีภาวะไขมันในเลือดสูงและอาจจะกำลังเผชิญกับโรคหัวใจและหลอดเลือดอยู่นั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้เราจึงมีอีกหนึ่งตัวเลือกดีๆนะครับที่จะช่วยให้คุณนั้นนะครับห่างไกลจากภาวะไขมันในเลือดสูงและยังมีส่วนช่วยในการดูแลหัวใจด้วยวิธีง่ายๆและเป็นธรรมชาติครับโดยการรับประทานสูตรสมุนไพร มายคาร์ดวัน นั่นเองครับที่มีสารสกัดจากธรรมชาติอย่างโสม ตังกุย ดอกคำฝอย และขิง คิดค้นมาอย่างพิถีพิถันโดยทีมแพทย์และนักวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะและมีการพัฒนาสูตรมาเป็นเวลากว่า สิบ ปีครับ คัดสรรการสกัดมาอย่างพรีเมียม โดยเลือกโสมป่าอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป และมีการออกแบบสมุนไพรให้อยู่ในรูปแบบของสารสกัดที่มีความเข้มข้นมากกว่าสมุนไพรแบบผงถึง สิบถึงสิบห้า เท่าเลยนะครับคุณผู้ชม บรรจุอยู่ในแคปซูลที่ทำจากพืชครับที่รับประทานได้ง่ายและมีความปลอดภัยสูงครับที่สำคัญครับโรงงานการผลิตนะครับยังได้รับมาตรฐานการผลิตทั้ง จี เอ็ม พี และก็ฮาลาลอีกด้วยครับนอกจากคุณผู้ชมจะมั่นใจในคุณภาพของผลิตภัณฑ์ได้แล้วนะครับใครก็แล้วแต่ที่ทานมังสวิรัติหรือพี่น้องชาวมุสลิมก็สามารถทานได้อย่างสบายใจครับนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมครับยังการันตีด้วยคุณภาพรางวัลต่างๆมากมายครับไม่ว่าจะเป็นรางวัล เอส เอ็ม อี National Award ครับรางวัล เอส เอ็ม อี ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพครับรางวัล Excellent Partner โอ้โหรางวัลมากมายจริงๆครับสูตรสมุนไพรที่คิดค้นมาอย่างลงตัวที่จะช่วยตอบโจทย์ภาวะไขมันในเลือดของคุณได้อย่างครบถ้วนเพราะโสมจะมีส่วนช่วยบำรุงสมองหัวใจ และตับให้แข็งแรง ตังกุยมีส่วนช่วยในการบำรุงเลือด ลดตะกันไขมันอุดตันในหลอดเลือด ดอกคำฝอยมีส่วนช่วยลดไขมันในเลือด สลายตะกันไขมันในหลอดเลือด ขิงมีส่วนช่วยปรับปรุงระบบไหลเวียนโลหิตของเรานะครับให้ดีขึ้นด้วยครับ และพิเศษครับวันนี้ MyCard วันยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษครับเพื่อตัวคุณเองและคนที่คุณรักด้วยครับ MyCard วันหนึ่งกล่อง สี่สิบห้า แคปซูล ราคาปกติกล่องละ หนึ่งพันสองร้อย บาท โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ หนึ่ง เซต สาม กล่อง ในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
โทรเลยหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยครับ
จัดส่งฟรีทั่วประเทศ และสามารถเก็บเงินปลายทางได้ด้วยครับ และวันนี้ครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับที่เขาต้องเผชิญกับภาวะไขมันในเลือดสูงโดยที่เขาไม่ทันรู้ตัวครับถึงกับขนาดต้องนอนโรงพยาบาลกันเลยทีเดียวนะครับเราไปพูดคุยกับเขาดูครับ
ก่อนหน้าเนี้ยผมก็ไปตรวจ ตรวจประจำปีทุกปีอยู่แล้ว แล้วหมอเขาก็บอกว่าพี่มาศเนี่ยมีไขมันในเส้นเลือดนะ แต่มันไม่เยอะไม่อันตราย เราก็เลยชะล่าใจ มันแค่ว่าเฮ้ยแน่นหน้าอกมันเริ่มแน่นขึ้นเรื่อยๆ ก่อนเราไปอเมริกาเนี่ยมันมีอาการแบบนี้ แต่เราเราก็ไม่คิดว่ามันจะร้ายแรง แล้วไปอยู่อเมริกามาอีกมันก็เป็นอีกสองครั้ง แต่พอเรากลับมาเมืองไทยมันก็ระเบิดระเบิดวันนั้นเลย วันนั้นพอดีผมกลับมาจากอเมริกา เพราะรุ่งขึ้นเนี่ยผมต้องไปถ่ายละครที่เมืองกาญ ตอนนั้นเราก็นั่งกินกาแฟคุยกับพวกนักแสดงเลย นั่งกันอยู่ เจ็ดแปด คน เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแน่นหน้าอกอีกแล้วแน่นเยอะขึ้น จนคนในกองถ่ายบอกเฮ้ยพี่มาศไปเหอะ ไปโรงพยาบาลก่อน ตรงนี้ไม่เป็นไรรอได้ เขาก็เอาตัวผมไปตรวจนู่นตรวจนี่ เขาก็บอกว่าผมเป็น ไขมันเส้นเลือดอุดตัน หมอบอกต้องบายพาสด่วนเลย เราก็เลยบายพาสเลยครับพอออกจากโรงพยาบาลมาเราเรา เราก็ต้องดูแลตัวเองอะเนาะจนไปเจอหนังสือของคุณหมออยู่เล่มหนึ่ง ว่าไอ้ไมคัสวันเนี่ยเออช่วยดีท็อกไขมันในเส้นเลือดออกมา เราก็เลยลองสนใจลองซื้อมาใช้ดูครับ ก็หลังจากที่ผมทานได้ประมาณสัก สองสาม เดือน แล้วผมก็ต้องถึงเวลาต้องไปตรวจหัวใจ พอเราไปตรวจครั้งนั้นคือหมอบอกว่าค่าทุกอย่างปกติหมด ดีถึงดีมาก แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้มาเรื่อยฮะจนทุกวันนี้เราก็ยังใช้อยู่ครับทานง่ายๆ ตื่นเช้ามาผมก็จะสามเม็ดก่อนนอนก็จะสามเม็ดเป็นสมุนไพรทั้งหมดไม่มีผลข้างเคียงแน่ครับก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับโรคพวกนี้มันดูเหมือนจะไม่อันตรายนะฮะแต่จริงๆแล้วมันอันตรายพอๆกับมะเร็งมันเป็นขึ้นมาเนี่ยมันปุ๊บปั๊บเลยนะบางทีรักษาไม่ทันก็อาจจะถึงแก่ชีวิตอย่าชะล่าใจป้องกันก่อนที่จะเป็นดีกว่านะครับไม่ใช่ว่าพอเป็นแล้วไปโรงพยาบาลโอ้โหตายเลยทีนี้ค่ารักษาค่าโรงพยาบาลมันไม่ธรรมดานะฮะแต่ถ้าลองมาใช้ตัวเนี้ยผมว่า มันน่าจะถูกกว่าเยอะฮะผมรู้สึกว่าร่างกายผมเนี่ยแข็งแรงขึ้นทุกอย่างปกติหมดทุกวันนี้ผมก็ยังสอนมวยได้นานขึ้นบางทีเราก็ยืนสอนเป็นชั่วโมงอยู่ครับเลยทำให้ผมมั่นใจว่าผมแข็งแรงขึ้น
ไมคาร์ดวันหนึ่งกล่อง สี่สิบห้า แคปซูล ราคาปกติกล่องละ หนึ่งพันสองร้อย บาท โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ หนึ่ง เซต สาม กล่อง ในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
โทรเลยหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยครับ
จัดส่งฟรีทั่วประเทศ และสามารถเก็บเงินปลายทางได้ด้วยครับ ถ้าคุณผู้ชมเคยตรวจสุขภาพประจำปี หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวนะครับเคยตรวจสุขภาพเนี่ยก็จะพบว่าปัจจุบันครับภาวะไขมันในเลือดสูงเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปครับปัจจุบันนี้ครับมันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนครับแม้กระทั่งคนที่อายุน้อยๆอายุยังไม่มากหรือน้ำหนักตัวปกติก็สามารถมีภาวะไขมันในเลือดสูงได้เช่นเดียวกันครับซึ่งจากสถิติครับพบว่าคนไทยอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปจำนวนกว่า ยี่สิบหก ล้านคนนะครับมีไขมันในร่างกายสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานนั่นคือสูงกว่า สองร้อย นั่นเองครับที่สำคัญคือแต่ละคนนะครับมีไขมันในร่างกายเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆในทุกปีครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้เราจะมีผู้เชี่ยวชาญครับที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับภาวะการมีไขมันในเลือดสูงนะครับพร้อมกับแนะนำวิธีการดูแลรักษาสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมครับ
ไขมันในเลือดสูงนั้นเป็นภาวะที่ใกล้ตัวแล้วก็มักจะมาหาเราโดยไม่ทันได้ตั้งตัวครับโดยเฉพาะอย่างช่วงเวลานี้ที่หลายคนอยู่กับบ้านเยอะเป็นพิเศษนะครับหรือต้องกักตัวหรือหลายคนเนี่ยต้อง work from home ซึ่งเราก็จะใช้พลังงานน้อยทั้งเดินน้อยขยับร่างกายน้อยกว่าปกติก็ยิ่งมีความเสี่ยงที่จะมีภาวะไขมันในเลือดสูงเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นครับรวมถึงการรับประทานอาหารประเภทที่ทอดๆมันๆนะครับหวานๆหรือว่าพวกจังก์ฟู้ดพวกฟาสต์ฟู้ดพวกปิ้งย่างหมูกระทะชากาแฟหรือพวกชานมไข่มุกที่มีครีมเทียมมีน้ำตาลเทียมเยอะๆรวมถึงการสูบบุหรี่แล้วก็การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้ร่างกายเนี่ยมีไขมันในเลือดสูงแล้วก็ส่งผลเสียต่อร่างกายได้อย่างมากมายเลยครับซึ่งหลายคนไม่รู้ว่าภาวะไขมันในเลือดสูงเนี่ยเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งเลยของการเสียชีวิตของคนทั่วโลกและในประเทศไทยเองเนี่ยทุกๆวันเนี่ยจะมีคนเสียชีวิตจากไขมันในเลือดสูงเนี่ยเฉลี่ยชั่วโมงละสองคนเลยแล้วก็เป็นการเสียชีวิตโดยที่ไม่ทันได้ระวังตัวไม่ทันได้ตั้งตัวอยู่ดีๆมีอาการปุ๊บปั๊บไปเลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดหากหลายคนเนี่ยส่งโรงพยาบาลได้ทันและรอดชีวิตจากการเสียชีวิตได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปตลอดชีวิตก็ทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนปกติอีกต่อไปทำไมไขมันในเลือดสูงเนี่ยจึงเป็นอันตรายร้ายแรงต่อร่างกายของคนเราอธิบายง่ายๆก็คือเมื่อคนเรารับประทานอาหารเข้าไปก็จะมีไขมันสะสมอยู่ในหลอดเลือดเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวันทุกวันไขมันเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นตะกันเนี่ยอุดตันอยู่ในเส้นเลือดของเราแล้วก็จะทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ไม่ดีเส้นเลือดบริเวณนั้นก็จะเกิดอาการตีบตันหรือแตกได้ซึ่งเป็นอันตรายมากๆโดยเฉพาะบริเวณของเส้นเลือดหัวใจแล้วก็เส้นเลือดสมองครับคุณผู้ชมสามารถดูได้จากภาพอินเสิร์ตนี้ได้เลยครับนี่ก็คือภาพเอ็กซเรย์ของเส้นเลือดที่เกิดการตีบตันซึ่งสาเหตุก็มาจากการมีไขมันในเลือดสูงนั่นเองครับแล้ววันนี้เนี่ยผมก็มีวิธีสังเกตอาการตัวเองง่ายๆครับว่าเรากำลังมีภาวะไขมันในเลือดสูงหลบซ่อนอยู่หรือเปล่าโดยเราดูจากอินโฟกราฟิกสัญญาณฟ้องป่วยที่ว่านี้ครับเริ่มต้นที่บางคนเนี่ยอาจจะขี้หลงขี้ลืมความจำเริ่มไม่ดี หรือมีอาการของจอประสาทตาเริ่มเสื่อมมองภาพอะไรได้ไม่ชัดเหมือนเมื่อก่อน นอกจากนี้ก็อาจจะมีอาการของเสียงดังในหูนะครับ ประสาทหูเสื่อม หรือว่าในบางรายเนี่ยก็มีอาการปวดตึงบริเวณต้นคอบ่อยๆ หรือมีอาการเจ็บแป๊บๆ หรือแน่นหน้าอกเนี่ยเป็นๆหายๆ แล้วก็ที่หลายๆคนมักจะเจอแต่ไม่ทราบว่านี่คือหนึ่งในสัญญาณเตือนของไขมันอุดตันเส้นเลือด ก็คืออาการชาที่ปลายนิ้วทั้งปลายนิ้วมือปลายนิ้วเท้าเป็นประจำ โดยบางคนเนี่ยก็อาจจะมีทั้งน้ำตาลในเลือดสูง ทั้งไขมันในเลือดสูง แล้วก็มีความดันในเลือดสูง ครบทุกอย่างเลยครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเป็นแล้วเนี่ยจะมีวิธีการรักษาดูแลร่างกายด้วยกันทั้งหมด สี่ วิธีครับ วิธีแรกคือการทานพวกยากลุ่มลดไขมันในเลือด ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเมื่อทานแล้วเนี่ยไขมันในเลือดจะถูกนำไปเก็บไว้ที่ตับแทน วิธีนี้จะมีผลข้างเคียงคือจะทำให้ตับอักเสบได้ หรือทำให้กลายเป็นไขมันพอกตับได้ วิธีที่สองก็คือการทำบอลลูนในเส้นเลือดที่ตีบ วิธีการนี้ก็จะเป็นการต่อสายบอลลูนเนี่ยไปขยายเส้นเลือดที่ตีบนะครับ ซึ่งวิธีนี้จะมีค่าใช้จ่ายที่สูง แล้วก็มีความเสี่ยงที่ระหว่างทำมีโอกาสหัวใจวายเฉียบพลันได้ นอกจากนี้วิธีนี้จะใช้ได้ผลเฉพาะกับเส้นเลือดหัวใจที่ยังไม่ตีบมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือทำไปแล้วมีโอกาสที่จะกลับมาตีบได้อีก วิธีที่สามก็คือการผ่าตัดบายพาส เป็นวิธีในการผ่าตัดเส้นเลือดหัวใจเนี่ยที่ใช้ไปปกติเนี่ยไปแทนที่เส้นเลือดที่มีปัญหา ซึ่งวิธีนี้ก็จะคล้ายๆกับวิธีที่สองคือมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากเช่นกัน แล้วก็การผ่าตัดก็มีความเสี่ยงสูงด้วย รวมถึงต้องใช้ระยะเวลาพักฟื้นนอนโรงพยาบาลเป็นระยะเวลานานอีกด้วย คราวนี้เรามาลองดูวิธีที่สี่กันนะครับ นั่นก็คือการทานพวกสูตรสมุนไพรที่ช่วยในการละลายไขมันอุดตันเส้นเลือด ช่วยลดไขมันในเลือด แล้วก็ยังช่วยเพิ่มการเผาผลาญของไขมันในเลือดได้ด้วยครับ จะประกอบไปด้วยสมุนไพรทั้งหมด สี่ ชนิดด้วยกัน สมุนไพรชนิดแรกก็คือโสมป่า ซึ่งโสมป่าที่จะเอามาใช้ได้เนี่ยจะต้องมีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งถือว่าเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งที่มีความหายากมากๆ แล้วก็มีราคาที่สูงมากๆ แล้วก็การออกฤทธิ์เนี่ยออกฤทธิ์ได้ดีกว่าโสมชนิดอื่นๆ ซึ่งฤทธิ์ของโสมป่านั่นก็คือการช่วยดูแลหัวใจได้เป็นอย่างดี โดยจะช่วยทั้งป้องกันโรคหัวใจขาดเลือด ป้องกันภาวะเส้นเลือดหัวใจอุดตัน แล้วก็มีฤทธิ์ต้านการจับตัวกันของเกล็ดเลือด อันเป็นสาเหตุสำคัญของการอุดตันของเส้นเลือดหัวใจ รวมถึงเส้นเลือดสมองด้วยนั่นเองครับ สมุนไพรชนิดที่สองคือตังกุย ตัวนี้เนี่ยจะมีสรรพคุณในการช่วยบำรุงเลือด ช่วยให้เลือดเนี่ยไหลเวียนเลี้ยงทั่วร่างกายได้อย่างสะดวก แล้วก็ยังเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของหัวใจได้อีกด้วยครับตัวที่สามก็คือดอกคำฝอย ดอกคำฝอยนี้เนี่ยเป็นที่ทราบกันดีว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของการลดไขมันในเลือด แล้วก็ยังป้องกันไขมันอุดตันเส้นเลือดหัวใจด้วย สมุนไพรชนิดที่สี่ตัวสุดท้ายก็คือขิง ซึ่งสมุนไพรตัวนี้เนี่ยจัดว่าเป็นยาอายุวัฒนะชนิดหนึ่งครับ ซึ่งมีคุณสมบัติในการช่วยลดระดับไขมันในร่างกาย ช่วยในการบำรุงหัวใจให้แข็งแรง แล้วก็ยังช่วยให้เลือดเนี่ยไหลเวียนเลี้ยงไปทั่วร่างกายได้สะดวกอีกด้วยครับ ซึ่งหากสมุนไพรทั้งสี่ตัวนี้เนี่ย เรานำมาผสมกันในอัตราส่วนที่ลงตัวก็จะเกิดการทำงานด้วยกันทั้งหมดสามส่วนครับส่วนแรกคือการล้างไขมันในเส้นเลือดนะครับทั้งเส้นเลือดหัวใจเส้นเลือดสมองแล้วก็เส้นเลือดอื่นๆที่อุดตันทั่วร่างกายนะครับคุณสมบัติข้อที่สองคือการเติมเติมสารอาหารเนี่ยบำรุงเลือดนะครับก็จะช่วยทำให้มีหัวใจที่แข็งแรงมีอวัยวะภายในต่างๆที่แข็งแรงและคุณสมบัติที่สามคือการเพิ่มเพิ่มการไหลเวียนของเลือดที่หล่อเลี้ยงร่างกายหล่อเลี้ยงหัวใจให้ดีขึ้นก็จะลดโอกาสที่ไขมันจะอุดตันเส้นเลือดได้หลังจากนี้ผมจะทำการทดลองเพื่อทำให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะครับว่าการใช้สมุนไพรทั้งสี่ชนิดที่ว่ามาเนี่ยช่วยลดไขมันในเลือดได้ดีขึ้นยังไง ไขมันในหลอดแก้วเนี่ยก็เปรียบเสมือนหนึ่งกับไขมันในร่างกายนะครับที่เวลาเราทานอาหารเข้าไปมันก็จะเปลี่ยนเป็นไขมันไม่ดีพวกนี้นะครับหลอดแรกนะครับเราจะใช้น้ำเปล่าเทลงไปเราก็จะคนนะครับนะครับจะเห็นว่าไขมันในร่างกายเนี่ยจะจับเป็นก้อนเลยนะครับจะแข็งมากเลยออกมาเยอะขนาดนี้เลยจับเป็นก้อนก้อนที่ว่าเนี่ยก็จะอุดตันตามเส้นเลือดหัวใจเส้นเลือดสมองก็จะทำให้มีปัญหาเส้นเลือดหัวใจตีบหัวใจวายเฉียบพลันหรือว่าอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับเราเทดูว่ามันออกมาไหม นะครับ ปรากฏว่าที่ออกมามีแต่น้ำเปล่าหมายความว่าเนี่ยไขมันมาอยู่ในร่างกายเนี่ยมันเอาออกยากมากเลยนะครับคือมันเข้าไปร่างกายแล้วมันติดอยู่ในนั้นเลยออกมาไม่ได้นะครับคราวนี้เรามาดูหลอดที่สองนะครับเป็นน้ำสมุนไพรสกัดสี่ชนิดที่ว่านะครับที่ช่วยในการลดไขมันในร่างกายได้นะครับคราวนี้เราจะลองเอามาผสมในหลอดอันนี้ดูซิว่าถ้าเกิดไขมัน ในร่างกายมีอยู่เยอะๆเนี่ยสมุนไพรตัวสี่ชนิดเนี่ยจะล้างไขมันออกจากร่างกายได้ยังไงนะครับแล้วเราก็คนให้ทั่วให้มันผสมกันได้ดีนะครับหลังจากนั้นเราก็จะลองเทเราจะเห็นว่าเนี่ยไขมันที่เกาะอยู่ตามในร่างกายเนี่ยปรากฏว่ามันละลายออกมาพร้อมกับสมุนไพรหมดเลยถ้าเกิดเรามาดูในก้นหลอดเนี่ยเราก็จะเห็นละมันไม่เหลือไขมันที่เกาะในร่างกายเลยคือมันออกมาในรูปของสมุนไพรเนี่ยดักจับออกจากร่างกายไปนะครับดังนั้นคนที่ทานพวกสมุนไพรสี่ชนิดก็จะช่วยได้ทั้งป้องกันเส้นเลือดหัวใจตีบได้ทั้งลดไขมันในเลือดนะครับแล้วก็ป้องกันเรื่องของเส้นเลือดสมองตีบด้วยกันก็คือทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนเลี้ยงได้สะดวกก็เหมือนกับภาพเอ็กซเรย์นะครับที่คุณผู้ชมทั้งหลายเห็นอยู่นี่เลยครับซึ่งการรับประทานสูตรสมุนไพรทั้งสี่ชนิดที่กล่าวมาเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกครับที่ปลอดภัยต่อร่างกายเพราะว่าจะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่ต้องไปเสี่ยงได้รับยาที่เป็นสารเคมีซึ่งจะทำให้ตับและไตเนี่ยเสื่อมได้ในอนาคตแค่นี้เนี่ยเราก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นห่างไกลจากภาวะไขมันในร่างกายเกินแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขอีกครั้งครับ
ก็อย่างที่ผู้เชี่ยวชาญได้แนะนำไปนะครับว่ามันมีสมุนไพรอะไรบ้างที่สามารถดูแลไขมันในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งในผลิตภัณฑ์ MyCard วันก็มีสารสกัดจากสมุนไพรเหล่านั้นครบทั้ง สี่ ชนิดครับ ไม่ว่าจะเป็นโสม ตังกุย ดอกคำฝอย และขิง ซึ่งสารสกัดที่อยู่ในนี้ทุกตัวนะครับบอกได้เลยครับว่าพรีเมียมทุกตัวจริงๆครับอย่างโสมนะครับก็เป็นโสมป่าที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป ที่สำคัญคือผ่านกระบวนการสกัดมาอย่างดีครับจึงมีความเข้มข้นมากกว่าการบดผงและมีประสิทธิภาพมากกว่าสมุนไพรทั่วไป สิบถึงสิบห้า เท่า สมุนไพรทุกชนิดนะครับผสมกันนะครับจนได้ตำรับสมุนไพรที่มีฤทธิ์ในการเสริมกันนะครับก็คือไม่ร้อนจนเกินไปหรือว่าไม่เย็นจนเกินไปครับที่สำคัญครับทั้งหมดนั้นเป็นสารสกัดสมุนไพรแท้ๆจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ธรรมชาติล้วนๆนะครับใครที่กำลังกังวลใจว่าเอ๊ะทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะเกิดการตกค้างในร่างกายหรือไม่ผมบอกได้เลยครับว่าคุณผู้ชมสบายใจหายห่วงได้เลยครับและวันนี้ยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเพื่อคุณผู้ชมด้วยนะครับ MyCard วัน หนึ่งกล่อง สี่สิบห้า แคปซูล ราคาปกติกล่องละ หนึ่งพันสองร้อย บาท โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ หนึ่ง เซต สาม กล่อง ในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น จัดส่งฟรีทั่วประเทศ และสามารถเก็บเงินปลายทางได้ด้วยครับ ผมเชื่อนะครับว่าไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะป่วยนะครับเราต้องตามมาดูแลตัวเองภายหลังแบบนี้นะครับโดยเฉพาะป่วยเป็นโรคร้ายแรงอย่างโรคเกี่ยวกับหัวใจและก็หลอดเลือดนะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษอีกหนึ่งคนนะครับที่มาพูดคุยในรายการของเราครับถึงวิธีทำให้เรานั้นห่างไกลจากโรคร้ายแรงเหล่านี้ไปพบกับเขาครับคุณผู้ชมครับตอนนี้การอยู่กับพี่ต่อยนะครับพี่ต่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ต่อยคือผู้ที่ใช้ MyCard วันเขาเรียกว่าตัวจริงเสียงจริงเลย
ถ้าตัวจริงเสียงจริงเลยครับตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมไม่เคยป่วยเป็นโรคอะไรเลย
นะฮะ อือฮึ
เราก็เลยตั้งในความประมาทนะฮะกินเที่ยวอะไรเหมือนผู้ชายทั่วๆไปนะครับจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งผมรู้สึกแน่นหน้าอกดมยาหมองกันแล้วอะไรก็แล้วมันก็ยังไม่หาย
ครับ คือไม่ได้มีอาการบ่งบอกสาเหตุมาก่อนเลย
ไม่ไม่มีไม่มีมาถึงก็แน่นหน้าอกเลยและคืนนั้นเลยนะผมเข้าโรงพยาบาลเช้าคืนนั้นเลยก็ทำการทำบอลลูนเลย
ในความโชคร้ายยังมีความโชคดี
อ่าก็ยังโชคดีที่เรา
ที่เขาแบบว่าเตือนเราแต่เป็น
ครับ
ถึงไม่ได้เตือนแรงแต่เราก็พบหมอไว
อ่าครับไอเหตุต่อเนื่องเลยสิ ที่ทำให้มันรู้จัก ไมคาสวัน เนี่ยก็คือหลังจากอพอไปทำบอลลูนแล้วเนี่ยผมผมจะต้องไปตรวจทุกสามเดือนใช่ไหมก็คือตรวจไป
ครับ ต้องไป recheck ตลอดเวลา
recheck ตลอดเวลาไม่ได้ทำงานเลยแล้วไม่ได้เลยเรามัวแต่กลัวว่าไอ้โรคนี้จะกำเริบอีกหรือเปล่าผลที่ตามมามันก็คือน้ำตาลกับไขมันมันก็ขึ้น
อ้าว
หมอก็เลยแนะนำให้ผมคุมอาหารออกกำลัง
อือฮึ
ไอ้ออกกำลังนี่ผมก็เลยได้เรื่องเลย เช้าวันหนึ่งหน้าฝนผมไม่ออกกำลังพอดีพื้นมันลื่นก็ลื่นล้มไปหน้าผมก็เลยไปกระแทกเป็นรอยช้ำเขียวขึ้นเราทานในพวกยาบำรุงหัวใจเนี่ยเลือดมันจะไม่แข็งตัวไง
อ่าฮะ
แล้วมันก็จะเป็นละลายริ่มเลือดเลือดจะเดินเข้ามาข้างพอดีมีเพื่อนคนหนึ่งเขามาเยี่ยมผมตอนที่ที่หน้าผมฟกช้ำอยู่เนี่ย
อ่าฮะ
เขาบอกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงประเด็นเลยเนี่ยตอนนี้เขาใช้ผลิตภัณฑ์อยู่อันหนึ่งชื่อ ไมคาสวัน
ครับ
ซึ่งมันมีผลดีมากเลยกับน้ำตาลกับไขมันโดยตรงให้ลูกชายผมเข้าไป search ดูซิว่าไอ้ไมคาสวันเนี่ยมันคืออะไร
อ่าฮะ
ลูกก็รายงานมาบอกเอออันนี้มันเป็นผลของนายแพทย์ท่านหนึ่ง
อ่าฮะ
ท่านทำการวิจัยเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ครับอืม
เราก็เลยเอ๊ะก็ไม่ได้เสียหายแล้วนี่ฟังดูแล้ว ก็เลยลองดูทานเช้าสามเย็นสามเม็ดสามเดือนไปตรวจอีกทีสามเดือนปกติน้ำตาลลงยากนะครับของผมเหลือไม่ถึงร้อยเหลือเก้าสิบเจ็ดส่วนไตรกลีเซอไรด์จากสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบเหลือหนึ่งร้อยหกสิบกว่า
ไอ้อันนี้มันแบบว่า
ในสามเดือน
อันนี้มันเป็นค่าของหนุ่มๆสามสี่สิบเลยนะ
อ่าใช่คุณหมอบอกเหมือนกันแล้วคุณหมอถามว่าคุณไปทำอะไรมาผมบอกคุณหมอให้ผมสามอใช่ไหม
อ่าฮะ
อาหารออกกำลังกายอารมณ์ผมได้ตัวที่สี่
ก็คือผลิตภัณฑ์
อาหารเสริมตอนนี้ครอบครัวผม happy เลยผมสามารถไปเดินห้างเนี่ยผมอุ้มหลานสองคนซ้ายขวาเดินได้เป็น สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีซึ่งปกติไม่เคยทำได้ลองมาใช้ดูครับ
นี่คือตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับในเรื่องของการดูแลสุขภาพครับกับผู้ชายวัยแตะเลขเจ็ดที่ยังคงดูดีสุขภาพดีไม่ใช่ดีเฉพาะตัวเองนะครับมันทำให้คนรอบๆข้างของพี่ต่อยเนี่ยก็พลอยมีความสุขไปด้วย
ครับ ครับ
เห็นคุณพ่อเห็นคุณปู่สุขภาพดียังเล่นกับลูกเล่นกับหลานได้ทุกคนในครอบครัวก็มีความสุขนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ต่อยมากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับนะต้องบอกว่าเป็นสาวสวยผมใช้คำนี้ดีกว่าแต่จริงๆแล้วนะครับต้องบอกเลยครับว่าอายุอานามเนี่ยปีนี้หกสิบแล้วนะครับนะฮะคุณแม่สุรีสวัสดีครับ
หกสิบค่ะใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะเห็นคุณแม่สุรีมีความสุขแบบนี้สุขภาพแข็งแรงแบบนี้จริงๆแล้วก็ระทมทุกข์กับเรื่องของสุขภาพมาก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะ
นะเล่าให้ฟังย้อนกลับไปเลยว่าเริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตอนสาวๆ ชอบกิน ทุกอย่างเค้ก
อ๋อโหมอ
พวกทองหยิบทองหยอด
คนทั้งโลกชอบหมดละ
ชอบหมดอะไอ้ไอ้ที่เขาห้ามกินหมดชอบ
นะก็ก็มันอร่อย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมก็มันอร่อย
กินแล้วมันมีความสุขไงสุขไปไงทีนี้สุขจนเสร็จเลยอะทีเนี้ย
นะ
แอล ดี แอล
อ๋อ แอล ดี แอลนะ
ไตรกลีเซอไรด์นะ
นะฮะ
แล้วก็น้ำตาลก็ทำไง ก็ทนกินยาไปก่อน แต่ตอนนี้ก็กลัวว่าผลข้างเคียงการกินยาต่อไปเนี่ย มันก็จะไม่ดีร่างกาย
นะไตเตยทั้งอย่าง
มันจะพัง
วันละหลายเม็ด
ก็คิดดูเด็ดทั้งยาเบาหวาน
เพราะหลายโรคอ่ะฮะ
ไตรกลีนอีก
อ่าฮะ
ไขมันอีกนะสามรายการนี้ก็จะเยอะแล้วอะ
อ่ะ โอ้แค่พูดนี้ผมก็ปวดไตแล้วเนี่ยปวดไตแทนเลยเยอะขนาดนี้
แล้วความดันอีกอะคิดดูดิโอ้สารพัดโรคเลย
ครับ อ่าฮะ
ทีนี้ก็เลยว่า น้องชายเขาบอกว่า ลองกินยาสมุนไพรของหมอแบงค์ไหม
อืม
อ่ะก็ลองเดือนหนึ่งนะ
แต่ทดทดลองผลก่อน
เดือนหนึ่ง ทดลองก่อนเดือนหนึ่ง
อืม
แล้วเราไปเช็คก่อน โอ้ค่าเลือดก็ลงนะ ลงก็เป็นที่น่าพอใจก็เอ๊ะงั้นเราก็กินต่อ ตัวเตอก็เบา มันแบบว่ามันไม่เหมือนแบบอะไรมันแน่นอึดอัดเหมือนเมื่อก่อนอะหายใจก็เหนื่อย
อืม
ตอนนี้ไม่ค่อยเป็นนะคะสุขภาพคุณจะดีขึ้นเลยค่ะ แล้วก็ไขมัน แอล ดี แอล ไตรกลีเซอไรด์ก็จะไม่มาก้ำกายตัวคุณเลยค่ะ
นะฮะก้าวเข้าสู่วัยสูงอายุที่สุขภาพแข็งแรง
แล้วก็จะมีความสุขด้วยค่ะ
อ่าแบบแขกรับเชิญของเราตอนนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์กันขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ผลิตภัณฑ์ MyCard วันจาก Herb Plus ครับถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานครับที่สำคัญครับได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้ใช้จริงอย่างมากมายเลยครับเขาเป็นตำรับสมุนไพรพรีเมียมครับที่สกัดมาอย่างเข้มข้นเพราะฉะนั้นใครที่ใช้อย่างเป็นประจำครับก็จะสามารถเห็นผลได้อย่างรวดเร็วครับนี่คือการดูแลสุขภาพด้วยวิธีธรรมชาติครับปราศจากสารเคมีและไม่มีผลข้างเคียงคิดค้นโดยทีมแพทย์และผู้เชี่ยวชาญตัวจริงครับที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีปลอดภัยมีเลขที่อย.อย่างชัดเจนและโรงงานการผลิตยังได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี และฮาลาลอีกด้วยครับพิเศษไปกว่านั้นคือยังมีรางวัลการันตีคุณภาพมากมายครับไม่ว่าจะเป็นรางวัล เอส เอ็ม อี National Award ครับรางวัล เอส เอ็ม อี ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพครับรางวัล Excellent Partner โอ้โหรางวัลมากมายจริงๆครับถ้าคุณผู้ชมจะเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั้งทีนะครับผมแนะนำเลยครับว่าคุณควรจะเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ทำมาอย่างดีจาก Herb Plus นะครับเพราะอะไรเลยครับเพราะ Herb Plus นั้นเขาคิดค้นมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะครับซึ่งจะมีส่วนช่วยลดไขมันในเลือดสลายตะกรันไขมันในหลอดเลือดมีส่วนช่วยบำรุงเลือดลดตะกรันไขมันอุดตันในหลอดเลือดมีส่วนช่วยบำรุงสมองช่วยให้หัวใจและตับแข็งแรงขึ้นมีส่วนช่วยปรับปรุงระบบการไหลเวียนของเลือดให้ดีขึ้นครับอย่าลืมให้ MyCard วันช่วยดูแลหัวใจของคุณและคนที่คุณรักในทุกวันนะครับ MyCard วัน หนึ่งกล่อง สี่สิบห้า แคปซูล ราคาปกติกล่องละ หนึ่งพันสองร้อย บาท โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ หนึ่ง เซต สาม กล่อง ในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
โทรเลยหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยครับ
จัดส่งฟรีทั่วประเทศและสามารถเก็บเงินปลายทางได้ด้วยครับ